วันนี้เราจะมาเรียนรู้แบบบูรณาการกันนะคะ อันดับแรกกองนี้คือกองอะไรคะ อะไรคะ สีแดงๆ เขาเรียกว่าเงาะใช่ไหมคะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งรสชาติหวานนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าลามูทัน นักเรียนสังเกตซิเงาะสีอะไรคะ สีแดงนะคะ สีแดงภาษาอังกฤษว่าไงคะ red ข้างในอ่ะมันเป็นสีแดงก็จริง แต่ขนมันสีอะไรคะ ขนเงาะสีเขียว ภาษาอังกฤษว่ายังไงนะคะ สีเขียว green วันนี้ได้ภาษาอังกฤษไป 3 คำแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเงาะแต่ละผลเนี่ยลักษณะมันเป็นยังไง เราเรียกเงาะเป็นผลนะคะ เป็นผล หรือว่าบางคนถ้าเป็นภาษาพูดเขาจะเรียกว่าลูกก็ได้ อันนี้เงาะ1ผล หรือว่าเงาะ1ลูก เงาะ2ผล หรือว่าเงาะ2ลูก ถ้าครูแทนเงาะ1ผลเท่ากับ10นะคะ ครูมีเงาะ2ผล เป็นเท่าไหร่คะ ก็คือ10บวก10เป็น20ใช่ไหมคะ อันนี้คือการแทนจำนวนนะคะ อ้าวแล้วถ้าครูมีเงาะทั้งหมดกี่ผลคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็7ถ้าครูมีเงาะ7ผล แล้วเมื่อกี้ครูบอกว่า1ผลคือ10ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น7ผลก็คือการนำ10มาบวกกันกี่ครั้งคะ7ครั้งคือได้เท่าไหร่คะ70นั่นเองนะคะ การที่เราเอาเลขซ้ำๆกันมาบวกกันหลายๆหนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการคูณ เพราะฉะนั้น10บวกกัน7ครั้ง ก็คือ10คูณ7ได้70นั่นเองค่ะครูมีเงาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10และ11ครูมีเงาะทั้งหมด11ผลนะคะ แล้วทีนี้เด็กๆนำมาฝากครูอีก 1 2 3 4 5 6 7เด็กๆนำมาฝากครูอีก7ผล แสดงว่าทำไงคะ เอามาทำอะไรกัน ครูถึงจะมีเงาะทั้งหมดกี่ผล คือเอามารวมกันก็คือเอามาบวกกันนั่นเอง เพราะฉะนั้น11บวก7ได้เท่าไหร่คะ ลองคิดในใจดูซิ11บวก7ก็คือได้18เรามาลองนับดูว่าได้18ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17และ18เพราะฉะนั้นครูมีเงาะทั้งหมดกี่ผลคะ 11บวก7ได้ 18 เพราะฉะนั้นครูมีเงาะทั้งหมด 18 ผลนะคะ อันนี้คือการทบทวนการบวก ทีนี้ถ้าครูแบ่งให้นักเรียนนะคะ 5 คน คนละ 1 ผล ก็จะกลายเป็น 18 ลบ 5 จะเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอาออกไปก่อนจาก 18 กองจาก 18 ผลในกองนี้นะคะ 1 2 3 4 5 ออกมา 5 ผลแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะเหลือกี่ผลนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วก็ 13 เพราะฉะนั้นครูก็จะเหลือเงาะทั้งหมด 13 ผล ดังนั้น 18 ลบ 5 จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 13 นั่นเองนะคะ วันนี้เราทบทวนความรู้เกี่ยวกับเรื่องเงาะแล้ว เราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ